ดูมันหน้าแตก
เอาเลย
โอ้ย บักต่อเกือบโดนหัว โอ้
โอ้ตกนู่นไกลกว่าพี่เช่เยอะ สิบเท่าเลยครับ โอ้โห สุดยอดไม่น่าเชื่อว่าพี่ต้าทำสุดยอดสุดยอด สุดยอดมาก
เกือบได้บักต่อเป็นเหยื่อเมื่อกี้
สุดยอดมาก
ตวัดไป
เดี๋ยวเดี๋ยวยังยังไม่จบต้องเรียนแบบไม่ต่อกัน
เอ้ยเอ้ยเอาอีกเอาอีกเอ้ยโยโปร เอาอีกตาเอาอีกตา
โอ้โห
เอาอีกตายังไม่เห็นเลย
จบ
จบ
เอ้ยโชโปร
เป็นดาบไปเลย
ปลาหนี้หมด
โอ้โห
โชโปร
ให้เราไล่ปลาให้มันไปฝั่งนู้น
แล้วเราอุ้ยนั่งเหนื่อยตรงนี้ครับ มาถ่ายพี่ต่อกันครับ
ใส่ต่อใส่ต่อทีนี้
ถ่ายต่อกันครับ
เนี่ยต่อไปแล้ว
ดูพี่พี่ต่อโชโปรครับ มาถ่ายต่อครับ ไปตะไกลเลยนะครับ ตรงนี้ก็ได้มั้งครับ เออไม่กล้าใกล้ครับ เอาดูเหยื่ออะไรครับ ไม่พันครับไม่พันครับ โอ้โหริมสระครับ ริมฝั่งนู่นเลยครับ ดูโชโปรครับดูโชโปรครับ ดูโชโปรครับ ต่อโชโปรหน่อย ฟืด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 อ่ะฟืดฟืด ฟืด ฟืดฟืดอ่ะต่อต่อฟืดฟืดอ่ะ เยี่ยม สุดยอดมากเลยครับพี่ต่อ คอยดูครับว่าจะใครจะได้ปากเหมือนกัน อันนี้คือเบ็ดของพี่ต้าครับ อันนี้คือเบ็ดของพี่อุด พี่อุ้ยส่วนเบ็ดของพี่เช่ ไม่มีแล้ว
ไม่
ให้ศูนย์
เดี๋ยวเช่ก็ตกได้
อ่ามาดูพี่ต้ากันครับ เนี่ยนั่งเฝ้าเบ็ดอย่างแบบใจจดใจจ่อ โอ้โหดูท่าดูท่า มีท่าด้วย
ตาจ๋า
เอาแล้ว
แสดงเหมือน
แสดงชิบหายเลย
ไม่เรียนหรอกที่จริง
โอ้ยครับโอ้ยเสื้อขาวทำไม่เท่
เสื้อขาวเสื้อเหลืองมั่วแล้วมึงอ่ะ
โอ้โห เสื้อเหลืองครับเสื้อเหลือง มาดูใกล้กันครับเสื้อเหลือง
เสื้อเหลือง
โอเคครับเสื้อเหลือง อันนี้เสื้อสีน้ำเงินนะครับถ้าดูในกล้อง
ไอ้ส้มส้มเป็น
โอเคเสื้อซับซึมซับได้ดีครับซึมซับได้ดี
ซีซีตรูซีตรู
มาดูสองคนนี้ร้องเพลงกันถึงไหนแล้ว
เอาเพลงอะไรครับ
อะไรก็ได้ครับ
Do you want music? เออ what do you want?
นางเอกมิวสิก
What music do you want? What sing a song?
เฮ้ยรีบร้องไปรีบร้องไปพูดมาก
Oh Oh yeah.
เพลงอะไรก็ได้
Oh yeah. เกิดมาไม่เคยเจอใครเหมือนเธอ
เพลงเดิมอีกละฟังกันเบื่อแล้วครับเพลงนี้
เพลงอะไร
เป็นเพลงไหนครับเพลงอะไรก็ได้ครับ
เอาเพลงอะไร
ไม่ดีดใช่ครับไม่ดีดไปแล้วครับ
เอฟซีมันต้องถอน
เจสซี่มันต้องช้อน
พี่เบิร์ด พี่เบิร์ดนั่งเงียบครับนั่งเล่น บอกโอ้ อุ้ย
ถ่ายตัวเองมาเถอะ
นั่นสิ
อ่าคนหล่อต้องไว้ที่ถ่ายทีหลังครับ ยอดอยู่แล้ว
อืม
เฮ้ย นี่คือเบ็ดที่ทุกคนต่างเฝ้ารอคอย ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง แปลกใจเสียจริงปลาไม่กินเหยื่อ
ไม่หมดไม่ไปแต่
ฮะ
มึงอยู่ได้กี่นาทีวะ
ยี่สิบเจ็ดนาที ไม่ครั้งที่สองแล้ว
หรือว่าเมียมของจริง น่าจะได้ทันนี้ เอาเมียมมาคุยมาอีก เขาคิดผิด
เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์กล้องครับเอฟเฟกต์กล้อง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ซูมเห็นสิว
ลองล้ม
เอฟเฟกต์กล้องครับ โอ้มีจางเลย เอฟเฟกต์กล้องครับ นั่งเล่นด้วยครับ
ไม่ครับตามตัวเหมือนเดิม
นี่คือ ละไอ้สวนอะไรเขาเรียกสวนอะไรบ่ออะไร
บ่อตกปลา
ไม่ไม่บ่อมันชื่อชื่อบ่ออะไร
บ่อตกปลา
บ่อตกปลา
เกียนที่หายเลย ไม่ถามกันได้เว้ย
บ่อตกปลา
บ่อปลาครับ
บ่อตกปลา
บ่อตกปลาหมิวฟิชชิ่ง
บ่อตกปลา
มิว fishing
ฟิชชิ่ง
fishing มิวมิวเหรอ
หมิว
มิว
หมิว
มิว fishing สงสัยเป็นลูกสาวแล้วครับชื่อมิว ยังไม่เห็นหน้าเลย อันนี้คือตั้งชั่งกิโลแล้วครับ ตอนนั้นคือ บริเวณที่จะใช้ในการตกปลา ทั้งรอบสระนะครับ ส่วนตัวนั้นคือเป้าหมายบนต้นไม้ใหญ่ นั่นนะครับ เมื่อไม่นานสักครู่มีเครื่องบินบินผ่านหลายลำแล้วนะครับ ทำให้ปลาตื่นนี้ไปหมดเลยครับ ส่วนหมกอุ้ยก็เป็นเพราะหน้าตามันนะครับทำให้ปลาหนีหมดเลย <laughs> เห็นไหมครับ โอ้มีปลาครับมีปลา
หายไม่ไหวแล้ว
มีปลาครับมีปลา ปลาโดดครับปลาโดด สำหรับนี่คือรถที่เราใช้ในการสัญจรมาครับ
จะโยนฉลามน้ำเป็นไหม
ฟีโก้ฮะ
นี่มาฉลามน้ำ
โยนดิโยน
ไอ้เหี้ยจ้า
เฉียงเฉียง โอ้โห
เอาแค่สามเนี่ยครับ
กินไม่หมด
ผมไม่กินเหมือนเดิม
เอาเอาใช่กินปลาพวกนี้ไม่ได้
มันไม่กินทุกอย่างเลย
เป็นนั่งร้องเพลงกับมันดีกว่า
เฮ้ย
ต้องมีสักวันที่ชูนิ้วกลาง
โอ้ย
แชดำแชดำ
ให้ขึ้นด้วยให้ขึ้นด้วย
แชดำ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 ไม่เกี่ยวเลย แล้วถ่ายรูปอีกกี่รูปอ่ะ
ฮะ
ถ่ายรูปแล้วถ่ายรูปอีกอีกกี่รูป
ไม่รู้อ่ะได้เยอะมากเลย จะบันทึกเอามาบันทึกวิดีโอหมดแล้ว
ผมไม่ใช่อีกยี่สิบเจ็ดนาที
เพลงอย่างวะ
ยังเยอะอยู่
อืม
จะอุ้มได้ได้
หืม
เพลงอย่างวะ
ปืนจนลืมตัว
อะไรก็ได้ครับ สาววุฒิ
โยคนหล่อ
เมื่อมองจากด้านหลังจะเป็นผู้ผู้หญิงนะครับ
มันจะหน้าเป็น
สาวน่ารักนะครับ
ไอเถื่อนนะครับไอเถื่อน
ถ่ายขึ้นนี้ได้ไหม
ไอเถื่อนจอมโหลดดังโปครับ
ถ่ายขึ้นนี้ได้ไหม
<laughs> ไอเถื่อนจอมเพลเยอร์
ครับไอเถื่อนจอมเพเยอร์ครับดูมันจุบันครับ ยกเว้นไปอยู่ราชการไม่ใช่
นี่คือหลุมอากาศนะครับ
กลับไปใช้บิดหนีสามหน้า
หลุมอากาศ
หนังใหม่ใช่อ๋อเขียนผิด
เฮ้ยไม่ใช่สามหน้าเว้ยเจ็ดแปดหน้าแล้ว
นี่
มันวันหนึ่งก็เกือบสองหน้าสองหน้า
ไม่วันเดียวมันก็ไม่ถึงหน้าหรอก
นั่นแหละ
เฮ้ยเซียนบิดเยอะมาก
ก็ ไม่ไม่ประมาณสามหน้าอย่างมาก
สามหน้ามากสุดแล้ว
ห้าห้าวัน สามหน้าสามหน้า ไม่กลับไปโหลด
พี่ต้าเป็นพระเอกมิวสิกซึ้งอีกแล้วครับ
นั่น ตายตาย
พอแล้ว
พออะไรครับ ไม่พอครับไม่พอ
พอแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ไม่ใช่เป็นต่อครับ
เอ้ยถ่ายจะได้ถ่ายจะได้ล้างก้นนะเลย
ที่จะมีเป็นน้องพี่พอใจ
ถ่ายจะได้อย่าลืมล้างก้น
โอเคครับเดี๋ยวผมล้างให้สะอาดไปเลย
หาเพลงที่
ส่วนนั่นคือพระเอกมิวสิกนะครับ
ผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านนะครับพ่อผู้ใหญ่บ้าน
พ่อผู้ใหญ่น่าดูพ่อผู้ใหญ่เนื้อมิวสิกครับพ่อผู้ใหญ่
อย่าไม่พลาด
ยังไงบ้าง
เอ้ยติดแล้วครับติดแล้วติดแล้วครับไปดูครับ
ทำดีแล้วใช่ไหม
ไปดูครับ
เขาไม่ได้ทำไว้เลยอุ้ย
ได้ทำดีแล้วใช่ไหม
ตาทำผิดอีกแล้ว
เดี๋ยว
อ้าวผู้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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  เดี๋ยว
มันไปแล้วครับมัน
ทำอะไรวะ
น่าจะหลุดเลย
ไปแล้วครับ มันไปแล้วครับ
มันน่าจะหลุด
ฮะ ผมว่า
ฟู่ครับพลาดครับพลาด
ไอ้คนอื่นเขาดึงไม่เป็นเหรออุ้ย
หืม
ไอ้มึงดึงแล้วมันเป็นอ่ะ
มันไม่รอบเอ็นไง
เออ
เออ
สักแต่จะดึงโอ้อุ้ย
โอ้ก็เปิดหน้าลอกไว้อะ
นี่นะหน้าคนเร็ว
ไม่ได้เปิด
สักแต่จะดึง
ฮะ
ไม่ได้เปิด
เนี่ย
จริง
เออ
มันหมุนกลับอ่ะ เออ
ทำมันไหม
หมุนกลับเลย
มันไปแล้วครับ คงไม่ได้กินแล้วครับตัวนี้
แล้วครับ มันหลุดอีกแล้วครับ
มันไม่ไป
เอ้า
เอาให้ให้อยู่ละ
ใกล้หรอก
มันยังอยู่หรือเปล่าครับ
มันยังอยู่หรือเปล่า
ไปแล้วครับ
มันอยู่ได้ไงวะ
ดึงมัน
ดึงแรงไปหรือเปล่าครับ
ไม่รู้
ก็ดึงไม่ตึงครับ
ดึงแรงไปหรือเปล่าครับ เดี๋ยวจะเหยื่อครับ
ช่วย
เฮ้ย
บ้างมึง
เฮ้ย เอ็นเบ็ดหายหรือเปล่า ไม่หาย เกือบโดนพี่ต้าไม่เป็นไรพี่ต้ามีแป้น กันไว้
เอ้ยยังอยู่นี่
อดตามเคยครับถ้าเราคราวนี้
มาเล่นด้วยกันก่อน
น้องหมาเพื่อนออกชี่
น้องหมา
โอ้ย
กลัวอีก ก่อน
จะกัดมึง ไม่